ครับตอนนี้พื้นที่ของพื้นที่อำเภอท่ายางนะครับ เป็นพื้นที่ การเกษตรที่ปลูกมะนาวเป็นหลักนะครับสวนที่ผมถ่ายนี่เป็นสวนที่ ปลูกมะนาวนะครับมะนาวก็มีหลายอย่างมีมะนาวผักชีล้อมแล้วก็มะม่วงแล้วก็กล้วยฮะ แต่ที่ผมให้ดูวันนี้นะครับ คือการปลูกมะนาวของที่นี่เขาจะเน้นที่ต้นตอนะครับ ก็มีต้นตอหลักๆก็คือ มะขวิดนะครับ แล้วก็มีเป็นมะนาวด่านเกวียน แต่จะเน้นที่มะขวิดมากกว่า คือที่ผ่านมานี่คือยังไม่เห็นมีสวนไหนที่ทำเป็นระบบ ต้นตอเกือบทั้งสวนนะครับ ที่นี่คือเน้นทั้งสวนเลยก็ว่าได้นะครับ มีต้นตอที่ มีต้นที่ปลูกด้วยกิ่งปักชำเนี่ยเป็นจำนวนน้อยกว่า โดยมากก็จะเป็นต้นตอใช้เป็นมะขวิดกับ ต้นตอด่านเกวียน การเจริญเติบโตของต้นเป็น ก็ที่น่าพอใจนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เป็นประมาณ4 ไร่นะครับ ใช้เป็นต้นตอมะขวิดเกือบทั้งหมดเลย มาดูบางต้นนะฮะแต่ว่าที่โดยรวมนี่ก็คือใช้ได้สวย แต่ว่าถ้าจัดระบบระยะให้ดีนิดนึงโอ้โหจะ perfect มากครับ โดยรวมต้นสวยนะสวยของผมเลยก็ว่าได้ <laughs> ถ้าบอกอายๆก็คือเขาสวยกว่าผมอะแต่ว่า ถ้าจัดระยะดีๆจะสวยมากกว่านี้มากเลยฮะแล้วระบบน้ำก็เป็นสปริงเกอร์ ก็ชุดนี้เห็นเจ้าของสวนท่านบอกว่าปลูกประมาณ2 ปีนะครับปีที่2บางต้นทรงพุ่มใหญ่ฮะสวยใหญ่ ใหญ่ก็มีการค้ำคอก ต้นนี้น่าจะเป็นมะนาวด่านเกวียนต้นตอนะฮะ